ทุกคนรู้ไหมคะว่า Developmental anatomy คืออะไร คือการศึกษาเกี่ยวกับการเจริญและการเปลี่ยนแปลงของตัวอ่อนในระยะก่อนคลอดและหลังคลอดค่ะ เรามารู้จักการ fertilization กันเถอะค่ะ การ fertilization นะคะเป็นการผสมระหว่าง ovum กับสเปิร์มนะคะทำให้เกิดเป็นไซโกต การ fertilization จะเกิดที่ uterine tube บริเวณ ampulla ค่ะ โดยการที่จะเกิดการผสมพันธุ์ การเกิด fertilization ได้นะคะ จะต้องเกิดจากการไข่ที่ตกออกมาในแต่ละรอบเดือน หรือว่า secondary oocyte ค่ะ ถูกส่งไปทาง fimbria นะคะ ดูดไปที่ uterine tube จากนั้นทำให้เกิดการ fertilization ที่ ampulla ค่ะ โดยจะต้องมีสเปิร์มเข้ามาผสมนะคะ เมื่อผสมแล้วนะคะ สเปิร์มจะถูกผสมที่บริเวณ ampulla นั่นเอง จะทำให้เกิดไซโกต หลังการเกิดปฏิกิริยา fertilization แล้ว ในวันที่ 3 ของสัปดาห์แรกแห่งการตั้งครรภ์ จะมีเซลล์ blastomere 12-16 เซลล์ เรียกว่า morula มีรูปร่างคล้ายน้อยหน่า ในวันที่ 5 จะเรียกว่า blastocyst ในวันที่ 7 จะเรียกว่า syncytiotrophoblast จะเป็นจุดสร้างฮอร์โมน HCG ใช้ในการตรวจครรภ์เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด implantation ความผิดปกติของการฝังตัวของ blastocyst ฝังตัวในมดลูกที่เป็นบริเวณอื่น เกิดภาวะ placentopelvic การฝังตัวบริเวณ cervix ทำให้มีเลือดออกมาก หรือว่าเป็นการแท้ง ฝังตัวนอกมดลูก สัปดาห์ที่ 2 ของการตั้งครรภ์วันที่ 8 ถึงวันที่ 9 จะเกิดการสร้างถุงน้ำคร่ำเรียกว่า amniotic cavity และเรียงตัวกันเป็น 2 ชั้น เรียกว่า bilaminar embryonic disc โดยชั้นนอกจะเรียกว่า epiblast ชั้นในจะเรียกว่า hypoblast มีการเปลี่ยนแปลงเป็น acrocoelomic membrane ล้อมรอบ primary yolk sac ในวันที่ 12 เกิดช่องว่าง chorionic cavity แบ่งส่วนที่เจริญไปเป็นตัวอ่อนกับล้อมรอบตัวอ่อนออกจากกัน วันที่ 13 และ 14 primary yolk sac สลายแทนที่ด้วย secondary yolk sac และ chorionic villus จะเป็น primary villi ในสัปดาห์ที่ 3 จะเรียกว่า gastrulation ไซโกตในระยะนี้จะเรียกว่า gastrula จากมี 2 ชั้นก็จะเปลี่ยนเป็น 3 ชั้น ซึ่ง 3 ชั้นนี้ประกอบไปด้วย ectoderm mesoderm และ endoderm Ectoderm คือผิวหนังและระบบประสาท Mesoderm จะเปลี่ยนไปเป็นกล้ามเนื้อกระดูกและส่วนอื่นๆ Endoderm จะเปลี่ยนไปเป็นอวัยวะในระบบย่อย Primitive streak เกิดการหนาตัวของ epiblast 2 ชั้น เกิดกลายเป็นร่องรอยตรงกลาง เพื่อเป็นการแทรกอยู่ชั้นกลาง เกิดเป็น mesoderm โดยจะแทรกระหว่างชั้น epiblast และ hypoblast ทำให้เกิด notochord Notochord จะเหนี่ยวนำการเจริญของระบบประสาทที่สมบูรณ์ Neurulation กระบวนการสร้าง Neural Tube โดย Notochord จะกระตุ้น Ectoderm เจริญไปเป็น Notochord ความผิดปกติของทารก เมื่อ Neural Tube ไม่ปิดหรือปิดไม่สนิท 1. Spina bifida ความผิดปกติที่ไขสันหลัง 2. Anencephaly เนื้อสมองหายไป 3. Encephalocele ผิดปกติที่กะโหลกศีรษะ ในสัปดาห์ที่ 4-8 จะเรียกระยะนี้ว่าระยะแห่งการสร้างอวัยวะ Oogenesis สัปดาห์ที่ 4 จะมีการสร้างหัวใจเกิดขึ้นและมี somite สัปดาห์ที่ 5 หัวใจเกิดขึ้นเห็นได้อย่างชัดเจน สัปดาห์ที่ 6 เอมบริโอเริ่มเคลื่อนไหว เริ่มเกิดนิ้วมือ สัปดาห์ที่ 7 แขนขายาว เห็นร่องนิ้วชัดเจน และสัปดาห์ที่ 8 เป็นมนุษย์สมบูรณ์ มีหู มีตา มีแขน มีขาอย่างชัดเจน อวัยวะสืบพันธุ์สร้างขึ้นแล้ว โดยในสัปดาห์ที่ 8 จะเป็นสัปดาห์ที่สิ้นสุดของการเรียกว่า Embryo เพราะสัปดาห์ที่ 9 ถึงสัปดาห์ที่ 10 จะเรียกว่า Fetus หรือว่าทารก Prenatal Diagnosis การวินิจฉัยก่อนคลอด Amniocentesis การเจาะเอาน้ำคร่ำไปตรวจ เป็นวิธีที่นิยมที่สุด Chorionic Villus Sampling หรือว่า CVS เป็นการตัดชิ้นเนื้อรก Cordocentesis การเจาะเลือดของสายสะดือรก Fetoscopic Biopsy การตัดชิ้นเนื้อทารกผ่านกล้องส่อง วันนี้ก็เป็นการสรุป Development Anatomy นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ